สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าไม่ทำผิดทางวาจานะครับพระคัมภีร์ว่าถ้าเราไม่ผิดทางวาจาก็เป็นคนประเสริฐแล้วนะครับในยากอบบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองพูดถึงลิ้นพูดถึงถ้อยคำนะครับ ในข้อสองบอกว่าเพราะเราทุกคนทำผิดไปหลายๆอย่างถ้าผู้ใดมิได้ทำผิดทางวาจาผู้นั้นก็เป็นคนดีรอบคอบแล้วและสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วยนะครับสำคัญมากลิ้นก็บังคับทั้งตัวได้ด้วยแสดงว่าลิ้นก็มาจากความคิดจิตใจนั่นเองนะครับเราเคยคิดบ้างไหมว่าคำพูดเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า คำพูดนั้นเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้าเพราะอะไรตอนที่พระเจ้าสร้างเรานะ่ะพระเจ้าให้เสียงกับเรา ให้ภาษาแก่เราเพื่ออะไรเพื่อเราจะสื่อสารของเราผ่านลิ้นของเรา และลิ้นของเราก็ยังสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ด้วย สอนพระวจนะได้ด้วยอธิษฐานได้ด้วยและที่สำคัญสามารถให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ด้วย อย่างไรก็ตามเสียงของเรานั้นมีพลังนะครับที่จะสามารถได้ทั้งบวกและลบหรือทำร้ายหรือช่วยส่งเสริมก็ได้นะครับเพราะสุภาษิตบอกว่าความเป็นความตายอยู่อำนาจของลิ้นก็คือคำพูดของเรา มันเริ่มต้นที่เขาเรียกว่ามันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยในการทำลายก็คือ เราพยายามที่จะให้ความคิดของเราที่เสนอออกไปอย่างไม่เขาเรียกว่าไม่รู้จักยับยั้งอ่ะมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตทำให้เกิดความเสียหายได้เช่นบางครั้งเราอาจจะแสดงความคิดเห็นของเราในเชิงวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่นจนทำให้เขาเกิดความเสียหาย พระคัมภีร์บอกสิ่งนี้บอกว่ามันคือการซุบซิบนินทานะครับคนที่ประเภทแบบนี้มักจะทำให้เพื่อนฝูงเกิดความแตกแยกหักหลังความไว้เนื้อเชื่อใจและก่อให้เกิดความขัดแย้งน่าน่ากลัวนะครับสำหรับคนประเภทแบบนี้ สิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านี้จากรากศัพท์ของคำว่านินทาอย่างร้ายแรงเนี่ยแปลว่ามารได้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราใช้คำพูดที่อย่างไม่ระมัดระวังหรือไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างรุนแรงทำให้เกิดความเสียหายนั้นแสดงว่าเรากำลังแสดงตัวตนแบบปีศาจหรือแบบพระเจ้าของเราก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับ พระเจ้าให้ความสำคัญกับคำพูดอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นผู้เชื่อทุกคนต้อง take serious กับเรื่องนี้ด้วยในการใช้คำพูด พระเยซูตรัสว่าปากนั้นพูดสิ่งที่มาจากใจในมัทธิวบทที่สิบสองข้อสามสิบสี่นะครับดังนั้นสิ่งที่เราควร concern ที่ต้องการนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่หัวใจของเราเพราะว่าคำพูดมันมาจากใจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเราต้องระมัดระวังใจผู้เดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงนี้ได้ก็คือพระเจ้าของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ที่นำลิ้นของเราและพระวจนะที่เปลี่ยนแปลงความคิดของเราจะช่วยพฤติกรรมของเราในการควบคุมใช้ลิ้นได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ เนื่องจากการนินทาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกตรงข้ามกับความรัก ฉะนั้นเราจำเป็นต้องดำเนินด้วยความรักของพระเจ้าที่มาจากภายในเพื่อเราจะจึงจะสามารถใช้คำพูดด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าต่อบุคคลอื่นได้ด้วย และเราจะให้ ชีวิตของเรานั้นสามารถเขาเรียกปกป้องชื่อเสียงได้ด้วย คุ้มกันความผิดบาปที่มาจากลิ้นได้ด้วย และสามารถให้ถ้อยคำของเราเป็นถ้อยคำในการอวยพระพรต่อผู้อื่นได้ด้วย มาจากลิ้นหรือเสียงหรือถ้อยคำของเรานั่นเองนะครับ นี่คือการไม่ผิดทางวาจา จะเป็นผู้ที่ดีรอบคอบสำหรับพระเจ้า หนุนใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ